สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พบพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้น่ะ ยายดวนบ่มีเสียงพี่น้อง บ่มีเสียงย้อนว่า ไปเต้นรถแห่พี่น้อง ฮ้องบัดนี้ฮ้องนำอันนักร้องอยู่เทิงรถแห่น่ะแหม ดนตรีสดน่ะแหม เพิ่นก็บ่มีเสียงทนตัวพี่น้องบ่มันม่วนแม่นบ่ล่ะ มันเป็นบุญเป็นงาน เฮาก็แล้วเมื่อวานนี่พี่น้อง มันเป็นกองบุญของญาติพี่น้องยายดวนนี่ล่ะ ก็เลยบ่ได้มาพบพี่น้องประมาณ 3-4 มื้อ มื้อนี้ยายดวนสิเอาเรื่องราวของวิญญาณคนตายปัจจุบันทันด่วนพี่น้อง ตายดิบๆนี่แหม มาเล่าพี่น้องฟัง มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นประมาณ 20 กว่าปีขึ้นหลังนี่ล่ะ เกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านยายดวน ปีนั้นน่ะ มันเป็นฤดูฝนพี่น้อง เดือน 6 เดือน 7 น้ำล่วงห้วย บัดนี้มื้อนั้นเนาะ ยายบัวลา บัดนี้นาเราก็อยู่ทางสิไปโคกนะ ไปโคกเก็บเห็ดนี่แหม เราได้กระตา แล้วก็ผ้าขาวม้ามัดหัว แล้วก็เสียมน้อย เราบอกลูกเราว่าเราสิไปทุ่งนา นาเราก็อยู่ติดบ้านนั่นล่ะ บัดนี้เราบัดไปหาหมู่ก็กินข้าวนำหมู่กับลาบปลาแล้วก็กินเหล้าแหน่แม่นบ่ล่ะ บัดนี้กินแล้วแล้วเราก็บอกหมู่ว่าเราสิไปทุ่งนา บัดนี้เราก็ย่างลงทุ่งนาเรานั่นล่ะ เพราะว่าโคกเก็บเห็ดนั่นต้องผ่านทุ่งนาเรา เราบ่ได้ไปทุ่งนาพี่น้อง เราไปเก็บเห็ดหม้องมันน้ำหลายๆนั่น บัดนี้คลองน้ำอันคลองที่เคยผ่าน จากตื้นมันเป็นลึก เพราะว่าเขาเอาแมคโครมาจกมาลอกคลองใหม่พี่น้องมันลึกบัดนี้ บัดนี้มันก็มีสะพานมีขัวข้ามอยู่เขาเฮ็ดสะพานปูนข้ามอยู่ แต่ว่ามันไกล ไปนี่หม้องท่าสิข้ามคลองน้ำนั่นมันเป็นนาแม่ใหญ่หลวยกับพ่อใหญ่สิงห์ตั้งแต่กี้น่ะ อันพ่อใหญ่สิงห์เลาบ่ทันได้ตายเดะ เลาก็ไปเลี้ยงงัวอยู่นาเลาหั่นล่ะ อยู่ที่เลาหั่นล่ะ แต่ว่าที่เลาหั่นติดกันกับอันคลองน้ำเป็นท่าข้ามคลองน้ำอยู่ที่นาเลานั่นแหม บัดนี้ลูกก็คิดว่าแม่นแม่ไปนา เบิดมื้อเท่าค่ำบ่เตอบ่ตีบ่เห็นแม่นำหาบัดนี้ ไปนำอยู่ไสก็บ่มีผู้ใดว่าเห็นแม่ ก็มีแต่ว่าแม่มึงไปทุ่งนา ไปทุ่งนาก็บ่เห็นบัดนี้ จนค่ำเนาะพี่น้อง 17 18 นาฬิกาเข้ามาบัดนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ประชาสัมพันธ์เอาโหลโปข่าว ว่าเห็นอันยายวราบ่ อันนี้ก็ไป ประชาสัมพันธ์ไปหาบ้านใกล้เรือนเคียงอีกว่าคันเห็นคนคนนี้ล่ะ แบบว่าเอามาส่งบ้านได้เลยแต่ว่าเลาก็บ่ได้เป็นหยังเลาก็คนปกตินี่ล่ะ คิดย้านเลาหลงป่าหลงหยังนะหลงทางน่ะแหม <coughs> บัดทีนี้ บ้านสุขเจริญเข้ามานี่ก็บอกว่า ตอนบ่ายๆเห็นเลาเก็บเห็ด เก็บเห็ดอยู่ดอนนาโคกนาพ่อใหญ่อัน วิไล เขาเจ้าเว้านั่น บัดนี้ชาวบ้านลูกหลานก็ไปนำ เอาหม้อแบตไปนำพี่น้อง ไปเอิ้นหาในดอนนั่นย้านเลาเป็นลมเป็นแล้งมันก็บ่มี บ้านสุขเจริญนั่นเขาเจ้าว่าเห็นเลาอยู่เก็บเห็ดเลานั่งเก็บเห็ดได้เอิ้นใส่เลาอยู่แต่ว่าเลาบ่เว้านำเลาบ่ปาก บัดนี้มาได้แท้ แม่นวิญญาณเลาพี่น้องเนาะวิญญาณบัดนี้เจ้าของสิไปเก็บเห็ดอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพอแต่ตายปุ๊บก็สิไปเก็บเห็ดแม่นบ่ล่ะ ก็ไปหาบ่มีพี่น้องก็กลับคืนมา บัดนี้ แม่ยายหลวยเลาว่าจั่งซี้เนาะ กับพ่อใหญ่สิงห์นั่น ตอนแลงนั่นหัวค่ำนั่น เลาจูงอันเลาเลี้ยงงัวเนาะจูงงัวออกมาจากที่เลานั่น เลาบอกว่าเลาได้ยินเสียงยายวรานี่เอิ้น เสียงน่ะวราคักคักเลาว่า แม่ป้าท่าข้อยแหน่ว่าซั้น อย่าฟ้าวเมือท่าข้อยแหน่เอิ้นตามหลังเนาะ เลาก็เลยหันหลังกลับคืนไปห้วยเลาก็เลยว่าเอ้า คือมันคือเสียงน่ะวราแท้ เลาเพิ่นมาอิหยังความคิดนี่แหม เลาก็เลย อันดึงงัวดึงเชือกงัวไว้ เลาก็เลยหันหลังกลับไปเบิ่งมันบ่มีคน เลาเดินมาอีกกับงัวกับผัวเลานั่น เสียงเอิ้นอีกเสียงเอิ้นว่าท่าแหน่ บัดนี้ห้วย เลาก็เลยบอกกับผัวว่า เสียงน่ะวราคักคักเดะนี่เลาเว้าเนาะ บัดนี้ตอนนั้นยังบ่ทันรู้จักว่าตายเดะตอนนั้น บ่ทันรู้จักว่าตกน้ำแต่ว่าเขาเจ้าก็อยู่ทุ่งนาเดะพี่น้อง ที่เลานั่น ติดห้วยหม้องอัน หม้องท่าข้ามแหมแต่ว่าเลาบ่เห็นอันยายวราข้ามคลองน้ำไปเก็บเห็ดนี่แหมเลาบ่เห็น บัดทีนี้ จนว่าค่ำบัดนี้ พากันนำหา ผู้ใดก็ว่าข้อยได้ยินว่าเลาไปเก็บสิไปเก็บเห็ด ก็เลยไปคลองน้ำท่าน้ำหม้องข้ามนั่นไปย่างหาก็บ่เห็น จนดึกจนดื่นพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ จนว่าสิฮอดตอนเช้า มื้อนี้ พากันเลาะหานั่นแหม บัดนี้ น้าสายเนาะผู้ชาย เลาก็เดินไปเดินไปผู้เดียวเดะตอนนั้น เดินไปเดินไปบัดนี้ เลาไปเห็นผ้าถุงเกาะอยู่เหอะไม้อยู่ในห้วยล่ะน้ำแห้งแหม ลาวก็เลยลงไป ผู้ชายมันว่ายน้ำเก่งบ่ล่ะ ลงไปเบิ่ง ฮ้องสะเดิดสะเดิดขึ้นมาพี่น้อง ไปจับเบิ่งนี่ จับเบิ่งนี่ มันเป็นรูปร่างคนอยู่ แต่ว่าลาวว่ามันแข็งไปเบิดแหม แข็งว่าแม่นหุ่นแหม โผล่น้ำขึ้นมาแล่นขึ้นมาฮ้องหาคนว่า เห็นแล้ว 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 อยู่ในน้ำว่าซั่น บัดนี้ ลงไปเอาพี่น้อง เอาขึ้นมานี่ ลาวแข็งแล้ว ขานี่ก็ฉีกออกจากกันจั่งซี้ ฉีกแค่นี้จากกันจั่งซี้แหม บัดนี้ อยู่ท่าใดก็ท่านั้น แข็งท่านั้นแหมพี่น้อง เอาขึ้นมาบัดนี้ โอ้ย ลาวซ้ำ ซ้ำจนสิบวมเบิดแล้ว ลาวตายโดนเนาะ ตายเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ บัดทีนี้ เอาขึ้นมาเขาเจ้าไปลอยไว้เถียงนา ไปลอยไว้เถียงนาพ่อใหญ่คำวาน บัดนี้สิเล่าให้ฟังพี่น้อง นี่ล่ะพ่อใหญ่คำวานเล่าให้ยายดวนฟัง ไปบวช ไปบวชพระ ไปพ้อกัน ลาวก็ไปบวชคือกัน อยู่คำมันทอง ยายดวนก็ไป ไปพ้อกัน ลาวก็เลยเว้าหยอกลาว เฒ่านี้ขายนามา ขายนางามๆ ก็ขายมา ลาวก็เลยว่า โอ้ย กูขายมาตัวนาง ลาวว่า อุ้ย ย้าน ลาวว่า ย้านอีโพลา ลาวว่า มันหลอก ลาวว่าจั่งซี้ล่ะ ตายมื้อกลางคืนบ่ ยามมื้อเช้า ลาวว่าลาวไปนา กูจูงควายไปหน่อย ลาวว่าเนาะ กูจูงควายไปตามทาง ทางเส้นเก่าน่ะ เหลียวไปเบิ่งหม่องท่านายายหลวย ลาวว่าน่ะ ลาวเห็นยายโบรา ลาวว่า ค้อนกระตากับเสียมน้อย ผ้าอันขาวม้ามัดหัวซะล่ะ ย่างลงท่าสิข้ามน้ำน่ะแหม ลาวเว้า ห้วย แม่นผู้ใด ลาวว่าจั่งซี้ ลาวก็เลยฟ้าวย่างไปเบิ่ง ลาวก็ว่า โอ้ย ลาวว่า แม่นอีโบรา ลาวว่า กูสะเดิดขึ้นมา จูงควาย ลาวว่า เอาไปล่ามนาเฒ่าที่ตักพุ้น กูบ่ล่ามนาเจ้าของ ลาวเว้า มานี่ แม่นเว้าเนาะพี่น้อง ลาวว่าลาวเห็นดูดู ลาวว่าลาวเห็นมัน ลาวจนขายนาหนีพี่น้อง เพราะว่าเถียงลาวนั่น เถียงลาวกับหม่องนั่น ลาวลงท่าไปนั่น มันใกล้กัน เพิ่นเอาไปดอยไว้เถียงลาวบัดนี้ นี่ละหม่องลาวย้านบัดนี้ ลาวขายนาหนี บัดนี้พี่น้อง ต่อมา คนอยู่บ้าน แบบว่าอยู่ใกล้ลาว ทุ่งนาลาวเนาะ เฮือนน่ะแหม เขาเจ้าว่าได้ยินเสียงลาวไห้ ลาวไห้ ลาวไห้ย่างอยู่ทุ่งนานั่นล่ะ เขาเจ้าเล่าให้ฟังเนาะ ว่าเสียงลาวไห้แบบว่า ไห้ย่างอยู่เลาะทุ่งนาน่ะแหม แบบว่าก็สิบ่จักว่าเจ้าของตายเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าตายกะทันหันน่ะนะ ยังเป็นห่วงลูกอยู่น่ะนะ เขาเจ้าได้ยิน แล้วคนก็เห็นดู เห็นบ่อยพร้อม ยายดวนก็เลยมาเล่าให้ฟังพี่น้องว่า วิญญาณที่มันตายปัจจุบันทันด่วนนี่มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ลาวไปเก็บเห็ดที่บ้านสุขเจริญเห็นนั่นก็คือวิญญาณลาวเด้ ลาวอาจสิตายน้ำตั้งแต่ตอนเช้า 3-4 โมงจั่งซี้แหมพี่น้อง แล้ววิญญาณลาวสิข้ามห้วยไปเก็บเห็ด แล้วคนก็สิเห็นน่ะแหม แต่ว่าคนบ่จักว่าลาวตายแม่นบ่ล่ะ เอิ้นใส่ถามอยู่ แต่ว่าลาวบ่เว้านำ ก้มเก็บเห็ดอยู่ เจ้าเว้านั่น นั่นล่ะ จนว่าเฒ่าคำวานขายนาหนีพี่น้อง ลาวเห็นดูหลาย เลยมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ยายดวนก็ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ